บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สังหารเชลย กลางเดือนแปด เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นในค่ายทหาร เป็นเหตุให้ปู้ฐานโกรธมาก เขาจำเป็นต้องอยู่ที่ค่ายทหารเป็นเวลาหลายวัน โดยไม่ได้กลับจวนแม่ทัพ เนื่องจากหลายวันก่อน ปูฐานได้รับจดหมายตอบกลับจากราชสำนัก ในการแลกเปลี่ยนตัวประกันที่ท่าเรือพาณิชย์ ปูฐานส่งทหาร หนึ่งพัน นาย คุมตัวเชลยทั้งห้าสิบคนไปยังที่นัดหมาย สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือ เมื่อขบวนทหารออกจากเมืองเถี่ยเซี่ยแล้ว อยู่ห่างจากท่าเรือพาณิชย์ไม่ถึงสิบลี้ กองกำลังของตระกูลปู้ก็ปะทะกับทหารฝ่ายตรงข้าม ที่ดักซุ่มโจมตี ทหาร หนึ่งพัน นายพยายามคุ้มครองตัวประกันทั้งห้าสิบคน และพาทั้งหมดกลับมายังเมืองเถี่ยเซี่ยได้อย่างปลอดภัย แต่ที่น่าเศร้าสลดก็คือ ทหาร หนึ่งพัน นายเหลือรอดชีวิตกลับมาเพียงสามร้อยนายเท่านั้น ผู้อยู่เบื้องหลังการลอบสังหารในครั้งนี้ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก เซียวลั่ว อีกฝ่ายไม่อยากจ่ายเงินจำนวนมหาศาล เพื่อแลกกับตัวประกัน จึงพยายามลอบสังหารตัวประกันทั้งหมด ถึงกับใช้วิธีสกปรก เพื่อกำจัดขุนนางที่เคยทำงานให้กับตน ช่างเป็นความคิดที่ชั่วช้าสามาน ตลอดหลายวันที่ผ่านมา ปูฐานคลุกตัวอยู่ในค่ายทหาร เพื่อวางแผนตอบโต้ราชสำนัก เขากลับมาที่จวนแม่ทัพโดยสีหน้าเคร่งเครียด เมื่อเข้าไปในห้อง ก็เห็นซีหยุนจือกำลังนั่งแช่น้ำอยู่ในอ่าง ซีหยุนจือมองสามีที่นั่งหน้านิ้วคิ้วขมวดอยู่บนเก้าอี้ ข้างอ่างอาบน้ำ ตอนแรกนางคิดว่าเขาอยากจะนั่งเป็นเพื่อน แต่พอมองอีกทีก็ไม่น่าจะเป็นเช่นนั้น หญิงสาวลองเอ่ยปากถามเรื่องความกังวลใจของเขา ปูฐานจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง หลังจากได้ฟังปูฐานเล่า นางก็รู้สึกว่านอกจากเซียวลั่วจะเป็นคนเลวทรามต่ำช้าแล้ว ยังโหดเหี้ยมอำมหิตที่สุด แต่เมื่อได้รู้ว่าเร็วๆนี้อาจจะต้องเปิดศึกกับราชสำนักอีกครั้ง ทันใดนั้นนางก็มีความคิดบางอย่างผุดขึ้นมาในสมอง จึงหันไปพูดกับปู้ฐานว่า ใต้เท้า บางทีครั้งนี้เราอาจจะไม่ต้องทำศึกก็ได้นะเจ้าคะ พวกเราสามารถใช้วิธีอื่น บีบบังคับให้เซียวลั่ว ให้ทำสิ่งที่เราต้องการได้เจ้าค่ะ ความเกลียดชังที่มีต่อเซียวลั่วทำให้ปู้ฐานถอนหายใจอย่างหนัก จะมีวิธีอะไรอีก ทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้สนใจความเป็นความตายของเชลยพวกนี้แล้ว ไม่ว่าเราจะบีบบังคับอย่างไร ก็ไม่มีประโยชน์ ซีหยุนจือลุกขึ้นจากอ่างอาบน้ำ ปูฐานรีบไปหยิบผ้าขนหนูมาห่อตัวให้ เพราะเกรงว่านางจะหนาวเกินไป หญิงสาวสวมเสื้อผ้าชุดใหม่เรียบร้อย นางก็เอ่ยต่อว่า ในเมื่อฝ่ายนั้นส่งคนมารอบสังหาร ไม่ใช่การทำศึกแบบเปิดเผย นั่นก็แปลว่าเขาไม่ต้องการให้ใครรู้เรื่องที่ตัวเองคิดจะฆ่าเชลยเหล่านั้น การที่เขาเลือกซุ่มโจมตีระหว่างทาง ก็เพราะต้องการจะใส่ร้ายกองทัพตระกูลปู้ว่าเป็นผู้ฆ่าตัวประกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นขุนนางในเมืองหลวงก็ต้องเกลียดชังและตั้งตนเป็นศัตรูกับพวกเรา ปูฐานฟังที่ซีหยุนจือกล่าวและเข้าใจความหมายของนางเป็นอย่างดี หญิงสาวจึงพูดต่อไปอีกว่า ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็ทำตามแผนการของพวกเขา โดยการไม่เปิดเผยความเลวร้ายของเซียวลั่ว แต่ช่วยทำให้เขาได้รับความชื่นชมจากเหล่าขุนนางมากขึ้น โดยการบอกให้บรรดาขุนนางที่ถูกจับเป็นตัวประกัน เขียนจดหมายกลับบ้านไปหนึ่งฉบับ และจดหมายฉบับนี้ ต้องส่งให้ถึงมือของคนในครอบครัวเขาเท่านั้น เซียวลั่วจะไม่สนใจความเป็นความตายของเหล่าขุนนางนี้ก็ได้ แต่ครอบครัวของเขาต้องเดือดร้อนและไม่ยอมให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นแน่ คนเหล่านั้นยอมต้องหวังว่าหลังจากปู้ฐานได้รับเงินค่าไถ่แล้ว ก็จะปล่อยขุนนางที่เป็นญาติของตนกลับมาเมืองหลวง ดังนั้นพวกเขาต้องพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ฮ่องเต้นำเงินไปไถ่ตัวเชลยศึกกลับมา ปูฐานเข้าใจแผนการทั้งหมดทันที ซีหยุนจือต้องการใช้ตระกูลของขุนนางที่เป็นเชลยเป็นเครื่องมือในการบีบบังคับเซียวลั่วให้ยอมจ่ายเงินเพื่อแลกกับชีวิตของตัวประกัน ทำไมอย่างนั้น เขาก็จะได้ชื่อว่าเป็นฮ่องเต้ที่ไร้คุณธรรม ไม่สนใจความเป็นความตายของขุนนาง ปูฐานคิดว่าวิธีการของซีหยุนจือมีความเป็นไปได้มาก แต่ว่า แม้ว่าเซียวลั่วจะถูกบีบบังคับ ให้ยอมจ่ายเงินเป็นค่าไถ่ แล้วถ้าเกิดส่งคนมาลอบสังหารตัวประกัน แล้วระหว่างทางอีกเล่าจะทำอย่างไร ในที่สุดพวกเราก็อาจจะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนฆ่าตัวประกันอยู่ดีไม่ใช่หรือ ซีหยุนจือมองหน้าสามีด้วยแววตาเป็นประกาย ก่อนจะเดินไปนั่งบนตักของเขา แล้วโอบไหล่สามีก่อนพูดว่า อันที่จริงเราไม่เห็นจำเป็นต้องเอาเงินจากราชสำนักนี่เจ้าคะ เพียงแค่ให้ครอบครัวของขุนนางพวกนั้นไปก่อความวุ่นวายในเมืองหลวง ทำให้คนทั้งเมืองได้รู้เรื่องนี้ จากนั้นพวกเราก็แอบส่งขุนนางเหล่านี้กลับไป แล้วบอกว่าพวกเราได้รับเงินค่าไถ่เรียบร้อยแล้ว จึงยอมทำตามสัญญา โดยปล่อยตัวประกันกลับบ้าน พอพวกขุนนางกลับเข้าเมืองหลวงแล้ว ต่อให้เซียวลั่วอยากจะฆ่าพวกเขาก็คงทำได้ยากกว่าเดิม อีกอย่างขุนนางเหล่านี้ผ่านความเป็นความตาย และรู้ไส้รู้พุงเซียวลั่วจนหมดสิ้น เช่นนั้นพวกเขา ยอมต้องปกป้องตัวเองและตระกูลโดยการเปิดศึกกับเซียวลั่ว ส่วนพวกเราก็ ปูฐานโอบเอวหญิงสาว แล้วพูดต่อประโยคที่นางพูดค้างไว้ ส่วนพวกเราก็ แค่นั่งบนภูดูเสือกัดกันไม่ต้องเสียทหารสักนายก็สามารถทำให้เมืองหลวงปั่นป่วนและลุกเป็นไฟได้ ดวงตาซีหยุนจือเป็นประกายนางส่งยิ้มให้ปู้ฐานก่อนจะพูดขึ้นว่า ใช่แล้วเจ้าค่ะในเมื่อเราไม่มีทางได้เงินก้อนนั้นอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยให้เสี่ยวลั่วได้หน้าไม่ดีกว่าหรือเจ้าคะ ปูฐานคิดทบทวนแผนการของซีหยุนจือหลายรอบแล้วก็รู้สึกว่าแผนนี้ใช้ได้ดีทีเดียวจึงตีก้นนางด้วยความเอ็นดูก่อนจะบอกว่า ข้าจะไปจัดการเรื่องนี้ก่อน ส่วนเจ้าก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ซีหยุนจือพยักหน้า เจ้าค่ะใต้เท้า ปูฐานทำตามแผนการที่นางวางไว้อย่างไม่รอช้า เขาสั่งให้นำตัวขุนนางทั้งห้าสิบคนมาขังรวมกันแล้วพูดข่มขู่ให้พวกเขาเขียนจดหมายฉบับหนึ่งส่งให้ญาติของตัวเองในจดหมายให้ระบุข้อความว่า ปูฐานยังคงต้องการเงินค่าไถ่จากราชสำนัก ดังนั้นตอนนี้พวกเขาทุกคนจึงยังปลอดภัยดี บรรดาขุนนางที่ตกเป็นเชลยต่างคิดว่าการที่พวกตนเขียนจดหมายถึงคนในตระกูลได้ก็เป็นการยืนยันว่าพวกตนสบายดี อีกอย่างวิธีการของปู้ฐานน่าจะเป็นประโยชน์แก่ตัวประกันทุกคน และที่คุมขังแห่งนี้ก็ห่างไกลจากราชสำนักมากไม่ว่าฮองเตจะส่งคนมารอบสังหารพวกเขา แต่ถ้ามีคนในตระกูลไปร้องเรียนถึงในวังและกล่าวอ้างความสัมพันธ์อันดีที่มีต่อฮ่องเต้มาโดยตลอด บางทีฮ่องเต้ก็อาจจะยอมเปลี่ยนใจช่วยพวกเขากลับไปก็ได้ เมื่อคิดได้อย่างนั้นไม่ว่าจะอยู่หรือไปก็มีแต่ตายกับตาย นี่คงเป็นวิธีสุดท้ายที่พอจะช่วยให้มีทางรอดบ้าง ขุนนางที่เป็นตัวประกันเหล่านี้ต่างไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วปู้ฐาน ไม่ได้ต้องการเงินค่าไถ่ตามที่พวกเขาคิด แต่กำลังเตรียมแผนการอันแยบยลเพื่อโต้กลับ วันต่อมาจดหมายถูกส่งถึงมือของคนในตระกูลเชลยศึกทุกคนเมื่อได้รับจดหมายแล้วพวกคนในตระกูลเหล่านั้นก็พากันไปขอร้องให้ขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่ตนสนิทสนมช่วยเหลือแต่สุดท้ายเมื่อจนปัญญาจริงๆพวกเขาก็ไปคุกเข่าอยู่หน้าประตูเจิ้งหยาง ร้องไห้คร่ำครวญทั้งวันทั้งคืน คนแก่ก็ร้องจนเป็นลมส่วนคนหนุ่มสาวก็ร้องไห้จนน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือด เสียงร่ำไห้ดังระงมราวกับจะทำให้ประตูเจิ้งหยางถล่มลงมาให้ได้ ทุกคนพยายามคุกเข่าขอร้องฮ่องเต้ ให้ยอมนำเงินในท้องพระคลังไปช่วยเหลือขุนนางเหล่านั้นให้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวอีกครั้ง เสี่ยวลั่วเก็บตัวเงียบอยู่ในวังโดยไม่ชี้แจงใดๆทั้งสิ้น ญาติของขุนนางเหล่านั้นมาร่ำร้องอ้อนวอนอยู่หน้าประตูเจิ้งหยางได้หกวัน จนกระทั่งวันที่เจ็ด ขุนนางที่ถูกจับเป็นตัวประกันก็ถูกปล่อยตัวกลับมายังเมืองหลวงอย่างปลอดภัยสร้างความยินดีให้กับคนในตระกูลเป็นอย่างมาก เมื่อได้ยินข่าวนี้แม้แต่เซียวลั่วก็ยังตกใจเขาคิดว่าปู้ฐานตั้งใจจะปล่อยคนเหล่านี้มาเป็นไส้ศึกให้กับกองทัพตระกูลปู้ แม้ว่าต่อหน้าเซียวลั่วจะยังคงต้อนรับขับสู้เหมือนที่ผ่านมาแต่เบื้องหลังกลับส่งคนไปสืบเรื่องราวของขุนนางเหล่านั้นอย่างละเอียด ขุนนางบางคนขี้ขลาดตาขาวกลาออกจากราชการเตรียมจะอพยพไปอยู่นอกเมืองแต่แล้วในวันรุ่งขึ้นก็มีคนพบว่าขุนนางกลุ่มนี้ถูกฆ่ายกครัวในระหว่างการเดินทาง เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขุนนางที่เหลือจึงไม่กล้าลาออก จากโศกนาฏกรรมเหล่านั้นบอกให้พวกเขารู้ว่าสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือสถานที่ที่อันตรายที่สุด เมื่อรักษาตัวให้อยู่รอดปลอดภัยพวกเขาจึงต้องรวมตัวกันและใช้อำนาจที่ยังมีอยู่อย่างจำกัด สร้างความวุ่นวายให้กับราชบัลลังก์ การสังหารขุนนางที่ลาออกเพียงสองคนไม่ใช่เรื่องยาก แต่เมื่อขุนนางที่เหลือรวมตัวกันหากจะลงมือทำอะไรก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกแล้วแม้จะเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยแต่ก็มีอำนาจอย่างลากลึกที่อยู่ในราชสำนักมานาน จึงยังไม่สามารถขุดรากถอนโคนได้ในครั้งเดียว หรือหากจะลงโทษพวกเขาทั้งหมด พร้อมกันก็คงไม่พ้นคำติฉินนินทา จึงจะทำให้ชื่อเสียงเรื่องความยุติธรรมที่พยายามสร้างภาพมาโดยตลอดพังทลายจนสิ้น ดังนั้นหากยังไม่เข้าตาจนจริงๆ เสี่ยวลั่วก็ไม่อยากเปิดเผยท่าแท้ของตนให้ขุนนางคนอื่นได้เห็น ฝ่ายกองทัพตระกูลปู้แม่ทัพใหญ่ปู้ฐานรอฟังข่าวความเคลื่อนไหวในเมืองหลวงด้วยความสะใจเป็นอย่างยิ่ง
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ